มัดผมหัวก็ล้าน ปล่อยผม ผมก็ร่วง อีกนิดเดียวเนี่ย แกไปบวชได้แล้วนะ นี่คือคำพูดจากปากเพื่อน อายมากเลยค่ะ ใหม่เป็นพนักงานประจำค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยทำสีผมบ่อยมาก เข้าร้านทำผมเป็นว่าเล่นเลย ผมแห้งเสียชี้ฟู หรือว่าขาดร่วงอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบพอรับได้ แต่ถ้าร่วงหนักจนกระทั่งผมบางไม่เท่ากัน หรือรวบผมรัดตึง แล้วทำให้เห็นแบบรอยแบบชัดเจนอย่างเงี้ย มันไม่โอเคนะ แล้วรู้ไหมช่วงนั้นเนี่ยก่อนออกไปทำงานเราต้องทำไง ตื่นมาแต่เช้ามานั่งยีผมตัวเอง ให้มันดูหนา คิดกลับไปแล้วตลกตัวเองมาก แล้วถ้าวันไหนลืมทำนะ มันจะมีแก๊งที่แบบประจำขาแซวในออฟฟิศเนี่ย เตรียมทักเลยว่าพี่อีกนิดนึงเนี่ย พี่ไปบวชได้แล้วนะ คือแบบ อายก็อาย เจ็บใจก็เจ็บใจ เพราะว่านางเนี่ยกำลังจะสื่อว่าหัวฉันเนี่ยกำลังล้านแล้ว เราก็ไปหาผู้เชี่ยวชาญนะ เขาก็แนะนำให้แบบเปลี่ยนยาสระผมดีไหม หรือว่าจะใช้ยาปลูกผมดี แต่เขาก็บอกว่าต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่าเขาจะรักษาจากภายนอก เราก็คิดในใจ จะรอได้ยังไงล่ะ ผมจะล้านอยู่แล้ว ไม่รอแล้วจ้ะ จะไปหาอะไรที่มันเน้นๆตรงจุดเลย พี่เลยไปเจอ Intensive NutriPlus ของ G&T คือตัวเนี้ยที่เลือกเนี่ยเพราะว่า 3 อย่างเลย อย่างแรกออร์แกนิก อย่างที่ 2 ก็คือสารสกัดจากธรรมชาติ และสิ่งสุดท้ายก็คือรีวิว พี่เนี่ยก็เลยไปสืบดูว่าสิ่งที่เขารีวิวเนี่ยเขาดีขึ้นจริงไหม แล้วพี่เนี่ยก็เลยจัดสั่งมาเลย พี่ทานวันละ 1-2 ครั้ง ครั้งละแคปซูล หลังอาหารสบายมาก ปัญหาผมแทบทุกปัญหาตัวนี้ช่วยได้ แต่ใหม่เข้าใจนะ ว่าแบบบางคนก็จะกลัวเนาะว่าหนวดที่ฉันไม่เคยมีเนี่ยมันจะขึ้นไหม หรือว่าขนแขนขนขา มันจะแบบเร่งยาวขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยไม่มีผลต่อฮอร์โมนเพศชาย เพราะว่าเขาเป็นอาหารเสริมเพื่อเส้นผมโดยเฉพาะ แล้วก็เข้าใจผู้หญิงมากด้วย ทั้งอ่อนโยน แล้วก็ปลอดภัยด้วย ตอนนี้เนี่ยพี่ก็ทานมา 3 เดือนละ แล้วก็เห็นชัดมากตอนเวลาสระผม ผมเนี่ยร่วงน้อยลง ช่วงที่บางๆ ผมเนี่ยมีลูกผมขึ้นมาใหม่เต็มเลย ไม่ว่าจะหวีมัดปล่อย ผมไม่ขาดหลุดร่วงแล้ว แค่นี้เนี่ยพี่เนี่ยก็ดีใจแล้ว สังเกตไหมเวลาที่เราผมยุ่งๆเนี่ย คนมักจะทักว่าเราโทรมจังเลย ฉะนั้นเนี่ยผมเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะ แล้วใหม่ก็รักตัวนี้มากๆ ใหม่ก็ยกให้ตัวนี้เป็นลูกรักเลย เพราะเขากู้เส้นผมกลับมาให้ดีขึ้น Intensive NutriPlus ของ G&T ชอบมากจริงๆค่ะ ผมหนาขึ้นจริงๆอะ